พี่น้องจ๋า มันไฮ่นา สามารถที่จะเป็นรายได้เสริมหลังจากที่พวกเฮาได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเกี่ยวข้าวไปแล้วพี่น้อง มีพี่น้องหลายๆคนเลยค่ะตอนนี้นี่ กำลังให้ความสนใจ แล้วก็อยากจะมีรายได้ดีกว่าเฮาเนี่ยค่ะได้ปล่อยให้นาเฮาให้ว่างเปล่าพี่น้องเฮาหันมาปลูกมันสำปะหลังระยะสั้น6 เดือน เพื่อสร้างรายได้เสริมก่อนที่เฮาจะลงนาพี่น้องคะคลิปนี้ลูกอีสานอยากจะให้พี่น้องลองคิดเบิ่งเด้อ พี่น้องจ๋า มันสำปะหลังปลูกง่ายติดไวเด้อพี่น้องเด้อเป็นหยังจึงบอกว่าปลูกง่ายติดไวก็ย้อนว่ามันสำปะหลังไฮ่นานี่ค่ะดินเพิ่นมีความซุ่มพี่น้องดินเพิ่นมีความซุ่มมันสำปะหลังกะบวกกับมันสำปะหลังมีความสดท่อนพันธุ์มีความสดก็เลยเฮ็ดให้เฮาเนี่ยได้มันสำปะหลังที่เกิดพร้อมกันแบบแทบจะทุกต้นเลยพี่น้องค่ะลูกอีสาน Channel นี่อยากให้พี่น้องได้ปลูกหลายหลายดอกค่ะมันสำปะหลังไฮ่นานี่พี่น้องราคาเพิ่นก็ถือว่าโอเคเป็นมัน6 เดือนเนาะพี่น้องเนาะเวลาที่เฮาเอาไปขายเฮาก็จะขายในราคาของมันรวมพี่น้องราคามันอาจจะบ่สูงคือจังมันที่เฮาปลูกอยู่ไร่เพราะว่ามันที่เฮาปลูกอยู่ไร่นี่เฮาใช้ระยะเวลาโดนเนาะพี่น้องเนาะเปอร์เซ็นต์แป้งเพิ่นก็หลายแต่ว่าสำหรับมันสำปะหลังไร่นานี่เฮาใช้ระยะแค่6 เดือนพี่น้องการสะสมแป้งการสร้างแป้งของเพิ่นก็อาจจะบ่ส่ำแต่ว่าก็เรียกได้ว่าก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่เฮาเฮ็ดระหว่างก่อนที่เฮาจะลงนาเนาะพี่น้องเนาะดีกว่าเฮาเนี่ยปล่อยให้นาเฮานี่เป็นพื้นที่ว่างเปล่าปล่อยให้แห้งปล่อยให้หญ้าเกิดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ๋าสำหรับการดูแลรักษามันสำปะหลังไฮ่นาก็บ่ยากเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าหลังจากที่พวกเฮาได้ ไถยกร่อง ปลูก สำหรับแปลงนี้เด้อพี่น้องก็อายุได้ประมาณ3 สัปดาห์21 มื้อมื้อนี้นะพี่น้องครบ21 มื้อแล้ว แล้วที่นี่มันก็งามคือจังพี่น้องเห็นนี่ล่ะ อาทิตย์หน้าเฮาก็ว่าสิไถกบปุ๋ยพี่น้องซึ่งการไถกบปุ๋ยนี่พี่น้องเฮาสิบ่ได้มีการแบกหญ้าแบบจั่งซี้เด้ค่ะคือเฮาก็สิหว่านไปคือจั่งเฮาหว่านข้าวหว่านปุ๋ยในไร่นาน่ะพี่น้องหว่านซะแล้วปึ๊บเฮาก็สิเอารถอีแต๊กรถไถนาเดินตามนี่ล่ะพี่น้องจ๋ามากบปุ๋ยเข้าคลองมันพี่น้อง เนี่ยมันเพิ่นขนาดว่าเฮายังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อมันก็ยังใบเขียวใบงามขนาดนี้พี่น้องคันแม่นว่าถูกปุ๋ยเข้าไปอีกแฮงสิซัดขึ้นคักกว่านี้อีกเด้อจ้าพี่น้องคะจังใดลูกอีสาน Channel ก็สามารถการันตีได้เด้อค่ะว่าอย่างน้อยๆเลยก็คือว่าตอนที่เฮาเก็บผลผลิตนี่ค่ะอย่างน้อยน่ะบ่ต่ำกว่าไร่ละ3 ตันพี่น้องคะมันสำปะหลังไร่นานี่ พี่น้องลูกอีสาน Channel อยากให้พี่น้องปลูกอีหลีเด้อค่ะ การดูแลก็ง่าย ที่สำคัญก็คือผลประโยชน์ที่จะได้ตามมาก็คือว่าไร่นาเฮาเนี่ยหลังจากที่เฮาเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้ว ปุ๋ยต่างๆที่เฮาได้ใส่ลงไปในไร่นานี่ก็ยังสามารถที่จะเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยให้กับข้าวเฮาในการที่เฮาจะปลูกข้าวในรอบถัดไปได้เด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ข้อดีพี่น้อง นี่ล่ะ ลูกอีสานก็เลยว่าอยากจะให้พี่น้องนี่ได้หันมาปลูกมันสำปะหลังเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาปลูกหลายเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้มีรายได้ก่อนที่เฮาจะลงนาดีกว่าเฮาเนี่ยปล่อยให้ไร่นาเฮาเนี่ยว่างเปล่าซื่อๆบ่เกิดประโยชน์อิหยังเด้อพี่น้องคันแม่นว่าเฮาบ่ได้ปลูกมันพี่น้องเชื่อบ่ว่าหญ้าต่างๆที่อยู่ในไร่นาเฮานี่แฮ่งสิหลายเด้ค่ะพอถึงเวลาที่เฮาจะมาไถกบหญ้าก่อนที่จะหว่านข้าวนี่แฮ่งจะเป็นอุปสรรคต่อการเฮ็ดนาของเฮาแต่คันว่าเฮาได้ปลูกมันเฮาก็เทิงได้ใช้รถไถเข้ามาไถดะไถดะแล้วพรวนพรวนแล้วยกร่องพี่น้องคิดเบิ่งติล่ะว่าวัชพืชก็สิตายไปนำพร้อมเด้อสำหรับการปลูกมันไร่นาเฮาจะบ่กำจัดหญ้าเด้พี่น้องหญ้าเพิ่นก็นี่ล่ะเฮาจะบ่ได้ลงทุนขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าราคามันตอนนั้นสิเป็นจั่งใดสิสูงหรือสิต่ำเนาะพี่น้องแต่จั่งใดเฮาก็สามารถเป็นรายได้จุนเจือในครอบครัวเฮาได้ก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อค่ะแต่ว่าที่นี่ลูกอีสาน Channel ก็เลยอยากจะเปรียบเทียบให้พี่น้องเห็นจั่งซี้เนาะค่ะว่าในสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยพี่น้องคะราคาข้าวเฮานี่ก็ราคาตกต่ำพี่น้องก็คือเฮาจะเฮ็ดจั่งใดให้เกษตรกรเฮาเนี่ยได้มีชีวิตอยู่สามารถมีเงินมาจุนเจือครอบครัวได้เฮาจะต้องเปลี่ยนแนวคิดเด้อพี่น้องเด้อจากสมัยแต่ก่อนเนี่ยเฮาเนี่ยได้เฮ็ดนาปีแล้วถ้าแม่นว่าผู้ใดอยู่ใกล้คลองน้ำมีน้ำเพิ่นก็สิเฮ็ดนาปังเนาะพี่น้องเนาะถ้าแม่นราคาข้าวยังอยู่ส่ำนี้เฮาควรที่จะหันมาปลูกพืชชนิดอื่นที่มันดูแลง่ายที่เฮาจะต้องบ่ได้แบบว่าใส่สารเคมีในการดูแลจั่งซี้นะพี่น้องก็แนะนำนี่ล่ะมันไร่นานี่ล่ะค่ะพี่น้องมันสำปะหลัง เฮ็ดนาปังเฮาก็ต้องผันน้ำเข้านาใช้น้ำก็ใช้หลายพี่น้องคะพี่น้องคิดเบิ่งโลดลางหม้องนี่ปลูกข้าวนาปังเนาะถ้าแม่นว่านาเพิ่นติดคลองเพิ่นก็ต้องผันน้ำซึ่งการผันน้ำเข้านาเจ้าของนี่แม่นเฮาได้ข้าวจริงแต่ถามว่าต้นทุนที่เฮาใช้ในการลงทุนเนี่ยมันก็บ่น้อยเด้พี่น้องคะ นี่ล่ะลูกอีสาน Channel อยากแนะนำพี่น้องเด้อตอนนี้เดือนไปตอนนี้เดือนธันวาอะก็ยังถือว่ายังพอมีโอกาสอยู่พี่น้องยังพอมีเวลาอยู่อีกเดือนนึงมกราถ้าแม่นว่าพี่น้องปลูกมกราพี่น้องก็จะได้มันแค่5เดือนเกือบจะ6เดือนน่ะพี่น้องแต่ถ้าผู้ใดได้ปลูกช่วงตั้งแต่ต้นพฤศจิกาเฮาก็สิได้มัน6เดือนเด้อพี่น้องเด้อก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีปีนี้คันแม่นว่าเฮาคิด ยังคิดอยู่ จั่งใดก็เก็บไปพิจารณาเด้อค่ะ ปีหน้านี่เฮาเกี่ยวข้าวออกจากไร่นาแล้ว ลงมันไร่นาเลยพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นี่ลูกอีสานก็เอาแนวทางเนาะ การมีรายได้เสริมนี่ล่ะพี่น้อง แนวใดมันดีก็เอามาแชร์กัน เอามาเว้าสู่กันฟังเนาะ สำหรับคลิปการปลูกมันไร่นา ลูกอีสาน CHANNEL ก็ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งไปแล้ว จั่งใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน CHANNEL นำเด้อ เข้ามากดไลค์ เข้ามากดหัวใจ ไผยังบ่ทันได้กดติดตาม กดไว้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจั่งสิได้บ่พลาด คลิปหน้าก็สิมาพ้อกับลูกอีสาน CHANNEL อีกคือเก่า ทุกๆมื้อ เวลา 17 นาฬิกาตรง พ้อกันอยู่หน้า YouTube จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ